สวัสดีครับ อยู่กับรายการนะครับ ถึงไหนถึงซันครับผม ก็เป็นช่อง YouTube ของซันที่ตั้งใจทำจริงๆนะครับ กับรายการถึงไหนถึงซันถึงไหนถึงซันครับ ไม่ว่าเราจะไปบุกเบื้องหลังศิลปินท่านไหน บุกบ้านเขาหรือเปล่า หรือว่าประเด็นหลักๆ อะไรอย่างเงี้ยฮะไปทุกที่ก็ถึงไหนถึงซันนะครับซันพาไปทุกที่ วันนี้ครับอยู่ที่วัดทับกระดานแล้วครับก็อย่างที่บอกครับเราไปแต่งหน้าทำผมเพื่อมาวัดทับกระดาน งานแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ศิลปินมากมาย วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็วันนี้ก็มีศิลปินยุ้งข้าวมาด้วย ตัวแทนของยุ้งข้าวแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าวันนี้ ศิลปินยุ้งข้าวจะมีใครบ้าง แต่อย่างแรกที่มาวัดทับกระดานครับ เราต้องไปไหว้แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ก่อนครับ อาหารการกินในวัดทับกระดานอ่ะเยอะมาก นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าของกินจะเยอะแค่ไหนนะครับ หรือว่า คนไหว้แม่พึ่งเยอะไหมแต่คิดว่าน่าจะเยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวไปไหว้แม่พึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปพูดคุยกับศิลปินยุ้งข้าวกันครับผม
They want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died.
วันนี้หนังความได้เลยคนที่รักกลับมาทำบุญด้วยไงผักบอกโอ้ยแต่คุณเลย
เอาละครับ
อะไร
ถึงที่สักการะแม่พุ่มพวงแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปไหว้ดีกว่า เดี๋ยวคนจะเยอะไปครับ
ป่ากองนี้ใกล้จะดัง
Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas
ครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณในวันน้ำใจด้วย เป็นไงพี่
ครับ
มางานแม่พึ่งครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่น้องซันมาครั้งที่สองใช่ป่ะ
อุ้ยมาทุกปี
มาทุกปีใช่ไหม
พี่อ่ะ
พี่ยังไม่เคยมาเลยเพราะว่าเข้าไม่ถึงจริง แต่ว่าครั้งนี้มีโอกาสแล้วแล้วก็โอ้คนเยอะมากนะ
ใช่
ครับ
สักการะแม่พึ่งไหว้หรือยัง
ผมเรียบร้อยแล้วครับมาถึงเป็นอันดับแรกที่เราต้องทำเลย
จริงปะเนี่ย ไหว้แล้ว
เพราะวันนี้เรามาเพื่อร้องเพลงให้แม่พึ่งฟังใช่
พูดถึงความรู้สึกครั้งแรกและขอบคุณมาลัยน้ำใจแฟนคลับหน่อย
ก็วันนี้รู้สึกดีใจครับ ถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งงานที่ทำให้ทุกๆคนได้มาเจอกันอีกทำให้ แม่ค้าแม่ขายได้กลับมาค้าขายกันอย่างแบบสนุกสนานนะ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้มีพี่ๆศิลปินหลาย ๆ คนที่เข้ามาร่วมสนุกด้วย วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เราดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆแฟนคลับด้วยที่เข้ามา
ตอนนี้ซันทำช่องใหม่เบื้องหลังศิลปินท่านอื่นเยอะมากเดี๋ยวว่างๆไปด้วยกันนะ
อ๋ออันนี้ อ๋อนี่ช่องซันเหรอโอ้ไม่บอกโอ้ไม่บอกโอ้ไม่บอก
ช่องซัน ซัน ซัน โอ้ยเฮ้ยอยู่ก่อนครับฝากด้วยแล้ว กันนะครับ ช่องซันไมค์ทองคำ
ครับผมฝากไว้ด้วยช่องน้อง
เดี๋ยวผม จะไปบุกบ้านคุณ
ไปบุกบ้านอีกแล้ว
บ้านที่สามอะเมียน้อย
ไม่
ไม่มีโอเคครับ
ครับขอบคุณด้วยฝากด้วยนะครับช่องนี้ช่องดีมีคุณภาพครับ ไม่ใช่ช่องนี้ช่องอื่นนะ
ไปไหนไปซัน
ไปไหนไปซัน
ไปไหนถึงซัน
ไปไหนถึงซัน
ชื่อรายการผม
ชื่อรายการ
ใช่
ฝากติดตามด้วย
เจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เพชรครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ตอนนี้เรื่อง
ครับ
หวยเหยนี่คือเยอะมากคนแทงฮะ
ครับผม
ครับ วันนี้
<laughs> ครับ
ร้องหรือยังครับพี่
ยังครับยังก็ยังให้พี่น้องศิลปินขึ้นไปก่อนครับ
อ๋อ
ผมสบายๆครับอันนี้น้องน้องร้องเรียบร้อยนะ
ตอนไหนก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับ
สองเพลงนะ
ใช่ครับสองเพลงกับน้องฟอร์ม
คน คนเยอะไหมครับคนเยอะไหม
คือซันเห็นว่าเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเห็นทุกคืนดูทางไลฟ์สดอย่างนี้ครับพี่เพชรร้องทุกคืนไหมครับ
ครับ ครับผม อ๋อไม่ครับพี่ร้อง13แล้วก็วันนี้ก็มาร้องปิดงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเจอพี่ที่เวิร์กพอยต์อยู่ในรายการ
ครับ ครับผมวันเพิ่งไปมาไม่นานนี่เองเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับนั่งรถกอล์ฟ <laughs> นั่งรถกอล์ฟไปรอบเวิร์กพอยต์
อ๋อชื่นใจไหมพี่ในทุกๆปีที่แฟนเพลงมาให้กำลังใจรำลึกถึงแม่ผึ้งทุกๆปีเลย
ครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณไปถึงพี่น้องศิลปินแล้วก็ขอบคุณไปถึงแฟนๆของแม่พุ่มพวงด้วย
ครับ
นะครับที่ยังรักและก็ยังคิดถึงมาตลอด30ปีครับ
ครับยังไงก็ขอให้ทุกๆปีแฟนเพลงยังรักแม่ผึ้งอยู่แบบนี้แล้วก็รักเราศิลปินทุกๆท่านด้วย
ครับผม ครับ ได้ครับ
ยังไงขอบคุณพี่เพชรมากครับ
น้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเป็นไงครั้งแรกหรือเปล่าที่มางานแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์
ครั้งแรกเพราะว่าไม่เคยมาเลย
จริงปะเนี่ย แต่ก็เป็นคนสุพรรณปะ
เคยมา เป็นคนสุพรรณแต่ว่าเราเข้าไม่ถึงตอนนั้นเราคิดว่าแบบนักร้องเยอะมากแล้วเราก็ยังแบบว่าไม่กล้ามาร้องให้แม่ฟังแต่ว่ามาในงานมาไหว้แต่ว่าเดินอยู่ในงานวัดอะไรเงี้ยไม่ได้มาร้อง
แล้วรู้สึกยังไงดีใจไหม มาของยุ้งข้าวค่ายเพลงด้วย
รู้สึกดีใจเพราะว่าเหมือนแบบเราได้ร้องเพลงให้แม่พึ่งฟังแล้วมันก็เป็นเพลงที่เราร้องไปเนี่ยมันเป็นเพลงของแม่พึ่งที่แบบว่าเป็นอัลบั้มเพลงที่ดังเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าดีใจมาก
อ๋อ ปีหน้าคิดจะมาอีกไหม
ปีหน้ามาแน่นอน
สวัสดีครับน้องจวงจ๋าน้องจวงจ๋า
จ๋าว่าไงจ๊ะน้องว่าไงจ๊ะพี่ซัน
นี่ครับ วันนี้ได้มาร้องเพลงงานแม่พุ่มพวงครับพุ่มพวงพุ่มพวงพุ่มพวง
พุ่มพวงพุ่มพวง เนี่ยพูดยังผิดชื่อเลยเดี๋ยวให้
เจ อน้องจวงด้วยนะครับเอาพูดหน่อยว่าทุกปีเนี่ยเราจะจัดที่วัดทับกระดานตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ครับ
ครับ แล้วก็แดนเซอร์มาฟรีหมด
ฟรีหมดครับแล้วก็แดนเซอร์มีหลายทีมหลายทีมมากหลายทีม
ฟรีหมด กี่คืนครับกี่คืน
ปีนี้จัดเยอะสุด ปีนี้9วัน9คืน เพราะว่าอัดอั้นมาจากโควิด2ปี
ครับ แล้วพี่รู้พี่จวงร้องยังครับ
พี่จวงไม่ได้พี่จวงร้องมาตั้งแต่วันที่12 แล้ว
วันนี้ก็ร้องอีกสิครับ
อุ้ยร้องมาอะไรเยอะแยะไปเดี๋ยวคนเบื่อ
ไม่แฟนคลับก็ตั้งใจมาให้มาลัยไม่ร้องก็ไม่ให้แล้ว
คือ อุ้ยร้องเอาตรงนี้ใช่ไหมเอาตรงนี้ใช่ไหม
ไปบอกว่าแฟนคลับซันฟอร์มอย่างเงี้ย
เอ๊ะเขาก็บอกไม่ทันว่ะ <laughs> ไม่ทันมีตังค์ให้
อ๋อไม่ทันให้เหรอ พี่จอย เป็นปีแรกหรือเปล่างานแม่พุ่มพวงดวงจันทร์
พี่จอยน่าจะประมาณที่ได้มาจะมา3 ปีแล้ว
ปลื้มปริ่มมีความสุขเหมือนทุกๆปีที่มาไหมพี่
ใช่เหมือนกับว่ามันเป็นตำนานของคนสุพรรณด้วยเหมือนกับว่าพี่พุ่มพวงดวงจันทร์เป็นอะไรที่คนสุพรรณรัก
อ่า อ่า
แม้กระทั่ง รูปปั้นอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะมีคนมากราบไหว้บูชาขอพรขอโชคลาภใช่
ลองลิเกฝากหน่อย
เอาฮะเอาลิเกเลย วันนี้มีสุข ไม่ทุกข์ใจ มาพบกันได้ งานพี่พุ่มพวง น้องสันพี่จอย ไม่เคยประท้วง งานพี่พุ่มพวงมาทุกปี น้องสันพี่จอย มาตลอด ไม่เคยแวะจอด กับดนตรี
เฮ้ยร้องสุดยอดนะกอลีด้วยสุดยอดเดี๋ยวว่างๆ
ใช่ไหม คือมันต้องลงให้คล้องกันใช่ไหมน้องซัน
ถ้าร้องดีแบบนี้เดี๋ยวให้ไปเป็นนักมวย
จะดีไหม
ดีใจไหมที่ได้มา
ก็ดีใจมากเพราะว่าส่วนตัวแล้วคือเคารพแม่พึ่งแล้วก็รักในบทเพลงของแม่พึ่งมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ว่าครั้งหนึ่งได้มีโอกาสมาไหว้แม่พึ่งแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้แม่ฟังค่ะ
แล้ววันนี้พอเห็นแบบแฟนเพลงเต็มเวทีเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนรักแม่พึ่งตลอดเลยดี
ใช่แฟนเพลงเยอะมากค่ะก็คือต้องบอกเลยว่าแม่พึ่งนี่เป็นราชินีลูกทุ่ง ซึ่งคือแบบ แฟนเพลงเยอะมากแล้วเพลงแม่พึ่งก็คือแบบว่าที่หนึ่งที่หนึ่งเลยในบทเพลงลูกทุ่ง
พี่ปะแป้งพลอยชมพูฮะ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแม่พึ่งพุ่มพวงตัวน้อย
โอ้เหรอ
อ๋อ พูดถึงความรู้สึกเรามาทุกปีไหมพี่มาทุกปีสิ
แต่ตั้งแต่เป็นศิลปินมาก็งานแม่ผึ้งเนี่ยเรามาเกือบทุกครั้งเลยแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาที่วัดทับกระดาน
แล้ว อ๋อ
ใช่ใช่
เอาแล้วอย่างแบบตอนที่เรายังไม่เป็นศิลปินอะเคยมาป่ะพี่อะ
อ่า เอาจริงๆไหมพี่แทบจะไม่ได้มีโอกาสมางานแบบนี้เลย
จริงไหมเนี่ย
จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นศิลปินพี่คงไม่ได้มาจริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็แบบอยู่บางปะมาเนาะแล้วอยู่ไกลหน่อยถ้าจะเดินทางมาก็ชั่วโมงกว่าไงแล้วเราเป็นแค่นักร้องธรรมดาทั่วไปแบบเด็กๆกำลังแบบทำมาหากินน่ะอะไรเงี้ย
การ โอ้
เออถ้าไม่ได้เป็นศิลปินก็คงไม่ได้มาเนี่ยก็ต้อง
คือเขาเรียกว่าเหมือนดวงด้วย
เออ อ่าใช่
แล้วเราก็คือในใจคือรักแม่พึ่งแล้วไอดอลพี่ก็คือแม่พึ่ง
ถูกต้อง
คือทุกคนนะจะคอมเมนต์ว่าแม่พึ่งน้อยแม่พึ่งน้อยแล้วในไมค์ทองคำอะไรนะเพลงที่เราโบทอะที่พี่ใส่ชุดแม่พึ่งอะเพลง
แฟนพุ่มพวง
อันนี้คือแบบสุดยอดมากนะครับ
Song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more fight.
ครับก็ เป็นอีกปีที่ซันได้มาเพราะซันเองก็จะมาทุกปีมาตั้งแต่ที่ยังไม่เป็นศิลปินเลยครับ หุ่นแม่ผึ้งเนี่ยจะมี13ที่แต่ถ้าศิลปินรีบมารีบร้องตรงนี้จะเป็นที่สักการะด้านหลังเวทีครับก็เป็นหลักๆหรือว่า ในศาลาก็คือที่หลักที่ดั้งเดิมเลยนะครับของแม่ผึ้งแต่ตอนนี้เรามีด้วยกัน13ที่สามารถไหว้ได้13ที่ในวัดทับกระดานนะครับหุ่นแม่ผึ้งนะครับแต่ถ้าศิลปินที่มาร้องเพลงก็นี่ครับตรงนี้ เอาละครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับเห็นไหมครับความรู้สึกของศิลปินแต่ละท่านนะครับก็ถือว่าเป็นทุกๆปีที่จัดที่วัดทับกระดานงานรำลึกถึงแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ครับซันเองก็มาทุกปีแหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ที่แฟนเพลงที่รักแม่ผึ้งมาเป็นกำลังใจให้กับทุกศิลปินทุกค่ำคืนครับปีหน้านะครับสามารถมาได้อีกนะครับจัดทุกๆปีครับงานแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ศิลปินทุกท่านมาด้วยใจตั้งใจมาแทบทุกคืนสลับปรับเปลี่ยนไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับรักเพลงลูกทุ่งแบบนี้ตลอดไปนะครับรำลึกถึงศิลปินหลายๆท่านที่ ล่วงลับไปแล้วนะครับเพลงลูกทุ่งคืออมตะครับวันนี้ขอกราบลาไปกับรายการถึงไหนถึงซันครับและครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนไปหาศิลปินท่านไหนหรือทำอะไรนะครับติดตามได้ที่ช่อง YouTube ซันไมค์ทองคำได้เลยนะครับแล้วเจอกัน EP หน้าครับผม
A Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.